ท่านครแบบนี้จะได้เรียนเชิญนายชดนาริเกิดสมจุดเทียนที่ครอบน้ำพระพุทธมนต์ <fit reais. S 2> ตามลำดับกวาพุทธังภาควันต่างอวตาะโมองธรรมนามาสามี สังฆังสาระงานจารังกัชามีติยัมีธรรมังสารังกัชฌมมาจิยามปยาวินาสะยาปิตังโตมหา Sắp đến sau băng qua qua tang, qua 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 อาวงสวงนะครับนะครับจะมีในส่วนพิธีจะเดินเร้ร่มเย็นจนถึงทุกวันนี้นะครับนะครับตื่นเตยนกันก่อนต่างๆนะครับบนด้านสนานการนะครับโดยเราจะเวียนนะครับนะโบตัสสะอะรังสัม ตารติสาถาเทวามนุษย์ติสวะขาตัวพระวาตาตัมโมสันติติโก

ภาพนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับอาจะร่วมบันทึกภาพวันนี้ที่มิหารหลวงปู่ทวดก็ได้นะครับที่ศาลพระคมฝั่งโน้นก็ได้